กลับมาคุยประเด็นในช่วงสุดท้ายของเรากันต่อนะคะวันนี้ประเด็นของเราคือเมื่อคุณผู้หญิงไร้อารมณ์ทางเพศเราควรจะทำยังไงค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากนายแพทย์พันศักดิ์สุกระเลิกนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชวิทยาค่ะ
ค่ะเบรกที่แล้วเราคุยว่ามันมีตั้ง10สาเหตุนะ10 11เนี่ยนะคะช่วงสุดท้ายเราจะมาบอกว่าวิธีแก้ไขกันจะทำยังไงคุณผู้ชมลองดูว่าเหมือนตัวเองหรือเปล่าเมื่อเราไร้อารมณ์ทางเพศเนี่ยจะทำยังไงนะคะซึ่งอันนี้เราก็เดี๋ยวเรามีแต่ละข้อนะคะลองมาเทียบดูให้คุณหมอ ลองชี้แนะที่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าเพราะว่า
ใช่
เรามีประเด็นมานั่งคุยกันด้วยแบบกว้างๆคุณหมอลองดูว่าใช่ไหมที่เขาว่าอย่างนี้เขาบอกข้อหนึ่งให้สำรวจตัวเองนะคะที่เราไร้อารมณ์ทางเพศเนี่ยสำรวจตัวเองหาสาเหตุเบื้องต้นที่ทำให้อารมณ์ทางเพศหดหายไปเพราะอะไรหนึ่งเกิดความเครียดหรือเปล่าสัมพันธภาพที่ไม่ดีกับสามี
ค่ะ
อืมอืม
หรืออย่างเช่นรับประทานยาลดความดันยาแก้เครียดอะไรต่างๆหรือเขาเรียกว่าอะไรนะข้าง
อืม อืม
น้ำหล่อลื่นมันน้อย
ใน มันไม่มีมันก็เลยเกิดการเจ็บปวดพอเจ็บปวดแล้วมันก็เข็ดแล้วมันไม่อยากยุ่งแล้วอันนี้จริงเท็จแค่ไหนคะคุณหมอให้สำรวจตัวเอง
ครับคือการสำรวจตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับที่ผู้หญิงไร้อารมณ์เพศเนี่ยใครก็ทำอะไรให้ไม่ได้ยกเว้นตัวเองอยากจะมีอารมณ์เพศ
ลองดูตัวเองก่อนเนาะค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะงั้นเรามองว่าการที่สามีมามีกิจกรรมเรื่องนั้นกับเราเนี่ยเพราะเขารักเรานี่ต้องบอกตัวเองกันนั้นเลยเพราะถ้าไม่รักเขาไม่มีอะไรกับเรา
อืม
พอมองงี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเกิดมีความสุขท่านงั้นเราก็จะต้องแสดงความรักกับเขาด้วยสินะคือสำหรับผมบอกว่าเนี่ยไอ้เรื่องเซ็กเนี่ยมันเป็นสีสันความรัก
อื
บอกด้วยปากเนี่ยก็รู้ว่ารักอ่ะแต่ถ้าเกิดมีกิจกรรมเรื่องนั้นก็สนุกเลยนะสีมันสวยขึ้นเยอะนะ
ม อ๋อ
งั้นถ้าผู้หญิงเข้าใจก่อนเลยสำรวจตัวเองว่าเนี่ยเรารักเขาไหมเขารักเราหรือเปล่าไอ้ที่เรากำลังทำกันนี่เพราะเรารักกันใช่ไหมเอาจบเป็นเรื่องเลยนะพอบอกรักกันแล้วคราวนี้มันจะหาทางช่วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
ละไม่ต้องไปหาว่าใครผิดใครถูกแล้ว
ค่ะ
นะเขาไปดูต่อเราน้ำหล่อลื่นน้อยไปไหมเป็นเพราะอารมณ์เราน้อยลงไปเพราะหรือว่าตอนนี้ฮอร์โมนแย่แล้วต้องไปปรึกษาหมอ
อืม
นะ ตอนนี้กินยาอะไรอยู่หรือเปล่ายาตัวนี้มีผลไหมลองไปดูซิว่าเป็นไงหรือลองหยุดดูงานมันเครียดไปหรือเปล่า
อ่า
เครียดไปจะทำยังไงให้ผ่อนคลายด้วยกัน นะครับ
ข้อ2เป็นไงคะ
ข้อ2ก็คือแก้ไขปัญหาเบื้องต้นด้วยตนเอง เช่นถ้าเกิดว่าเกิดจากความเครียดก็ปรับชีวิตประจำวันตัวเองนะคะ
อืม
ลดความเครียดที่เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุด อาจจะให้สามีเป็นคนแบ่งเบาภาระการงานการดูแลลูกเต้าบ้าง
อืม
ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็หาวิธีแก้ไข อย่างเช่นหาโอกาสไปพักร้อนกัน2ต่อ2นะคะ หากว่ามีเรื่องเกี่ยวกับร่างกายนะคะ ก็น้ำหล่อลื่นน้อยก็ใช้เจลหล่อลื่นช่วย อันนี้เป็นยังไงคะคุณหมอคะ
อันนี้หมอว่าไงคะแก้ไขเบื้องต้น
จริงครับเคยมีผู้ชายมาถามอยู่บ่อยๆเนี่ยภรรยาไม่มีอารมณ์เลยผมก็ถามว่าคุณทำอะไรมั่งอ่ะ ภรรยาทำงานทั้งวันใช่ไหมครับเลี้ยงลูกได้เปล่าครับ แล้วยังต้องดูแลคุณได้ไหมครับแล้วเขาจะเอาเวลาที่ไหนมีอารมณ์กับคุณล่ะนี่พอบอกปุ๊บเนี่ยผู้ชายก็เริ่มมองจริงหมอเนี่ยคุณก็ช่วยดูแลลูกให้เธอบ้างให้เธอมีเวลาแต่งเนื้อแต่งตัวอาบน้ำอาบท่าสบายคุณไปรับส่งเธอบ้างพอเธอกลับมาบ้านเธอก็อารมณ์ดีคุณก็หาอะไรให้เธอกินหน่อยหลังจากนั้นคุณก็จับไม้จับมือกุ๊กกิ๊กเหมือนตอนสมัยเป็นแฟนกันใหม่ๆเธอก็จะย้อนไปสมัยตอนเป็นแฟนใหม่ๆคราวนี้เธอก็ปั้มคุณเองแหละ
ข้อ3เขาบอกให้จัดสรรเวลา นอกจากเวลาทำงานเวลาให้ลูกคุณจะต้องมีเวลาพักผ่อนนะคุณผู้หญิง ส่วนตัวบ้างเช่นไปออกกำลังกายบ้างเสริมสวยบ้างช้อปปิ้งบ้างและส่วนที่ขาดไม่ได้คือต้องมีเวลาเป็นส่วนตัวอยู่กับสามีบ้างนะคะ
ค่ะ
เขาว่ากันว่าเมื่อมีลูกคุณแม่ส่วนใหญ่จะทุ่มเท สิ่งต่างๆให้เวลาลูกถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่อย่าลืมดูแลและให้เวลาสามีคุณด้วย
อันนี้เรื่องจริงนะพอผู้หญิงมีลูกปุ๊บในโดยจิตวิทยาเนี่ยจะทุ่มเททุกอย่างให้ลูกเลยแล้วลืมไปสามีที่ตาดำๆข้างๆไปเพราะคิดว่าเธอได้ทำหน้าที่แม่ที่ดีแล้วนะครับอย่างที่คุณตั๊กพูดถูกสักพักลูกไปหมดครับแต่สามียังอยู่
ใช่ เออ ลูกก็ออกจากอกสามีตายคาอก
กลับมาหออก
ข้อต่อมาก็คือจับเข่าพูดคุยกับสามีนะคะเขาบอกจริงๆแล้วตามธรรมเนียมของสังคมไทยเรื่องเซ็กส์อาจจะเป็นเรื่องปิดก็ได้เป็นเรื่องที่มันพูดยากกระดักปากนะคะแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วทุกปัญหาเนี่ยจะต้องแก้ไขด้วยการสื่อสารกันเป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสามารถพูดคุยกันได้ถึงตัวปัญหาโดยตรงเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งดีสำหรับทั้งสามีและก็ภรรยา
ค่ะ อืม อืม
แต่ถ้าเกิดพูดกันตรงๆไม่ได้ต้องเริ่มจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีมีเวลาพูดคุยกันมีเวลาอยู่ด้วยกันเป็นส่วนตัวดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันตรงนี้แหละมันจะทำให้รู้สึกอยากเปิดใจ
อื
เนาะ
มเป็นไงฮะจริงเท็จ
คือสำคัญครับเพราะเวลาที่เราอยู่ในครอบครัวเนี่ยอย่าคุยเป็นทางการคุยแบบไม่เป็นทางการคุยเรื่องอะไรต่างๆไปทำให้มันมีความรู้สึกว่าด้วยกัน
อ๋อแล้วก็อ้อมๆเข้ามาไม่ใช่มานั่งสิขอคุยเรื่องนี้หน่อยอันนี้ทางการนะ
นี่อย่าทำนะว่าไม่ว่าทำอะไรไม่เคยสำเร็จนะที่ว่าเดี๋ยวเราคุยกันหน่อยเงี้ย
เออ
ปิดคดีเลยต้องคุยเรื่องบ้าบอคอแตกแล้วเราก็รอจังหวะนั้นนะถึงจังหวะนั้นคุยนิดนึง
จริงหรือเปล่า เย็บ
ใช
เป็นยังไง่เนี่ยหมู่นี้เหนื่อยไปหรือเปล่าหรือไม่ก็เนี่ยหมู่นี้เราคงไม่ได้ดูแลเธอมากนะเราเหนื่อยอยู่สามีก็เริ่มเห็นใจเธอเหนื่อยปะเดี๋ยวไปเที่ยวกันอะไรเงี้ย
อืม อื ม
เออน่ารักเนาะ
เขาบอกไปร้านหนังสือหรือห้องสมุด เอ๊ะแต่จริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยเราหาเอาใน Google อย่างที่คุณหมอบอกก็ได้นะคะใช่ไหมฮะ
ได้ครับ search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้แต่จะแนะนำว่าให้เลือกอ่านชนิดที่ไม่มีการค้ามาเกี่ยวข้องเพราะบางทีจะ
ไปดู search ในอินเทอร์เน็ต
อ่ะ
อ๋อ
โดนขู่โน่นขู่นี่จำไว้นะถ้าอันไหนที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตและมีการขู่เพื่อให้ซื้อของอย่าอ่านไม่มีของจริง
อ๋อ
เลอฮะ
นะแต่ถ้าที่ไหนเขาแนะนำอย่างให้ปฏิบัติตัวแบบโน้นแบบนี้ไม่ได้มีเรื่องการค้ามาเกี่ยวข้องเชื่อได้อ่านได้เลย
ค่ะ
หมอยกตัวอย่างให้ดูหน่อยสิเผื่อบางคนอาจจะเข้าไปดู
คือมีเนี่ยคุณเสื่อมนะคุณต้องไปซื้อ product ชนิดนี้ทำให้คุณดีขึ้นแน่นอนมี
อ๋
อันนี้ไม่ควร
คนใช้ไอเนี่ยระวัง
อไม่ควรไม่
อ๋อ
ครับนะครับ
ควร ก็เป็นเรื่องขายของมันไม่ได้เรื่องเป็นเจตนาที่จะให้จากใจจริงอะนะคะช่วยจากใจจริง
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาก็คือข้อ6เขาบอกว่าถ้ามันมีปัญหาเยอะนักไปหาคนแก้เลยค่ะไปพบคุณหมอนะคะเขาบอกว่าบางทีบางปัญหาแล้วเราแก้ด้วยตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นไปพบแพทย์พร้อมกับสามีเพื่อปรึกษาหาทางออกเนี่ยคุณหมออาจจะแนะนำวิธีเพิ่มความต้องการทางเพศให้กับคุณหรือ ไปลดที่สามีลดความต้องการทางเพศให้สามีเพื่อให้เกิดความสมดุลกันอันนี้จริงไหมคะหมอ
อันนี้มีหลายหมายมีหลายท่านเมื่อกี้คุณหมอพูดไปแล้วก็จูงกันไปเนี่ยเล่าให้ฟัง
โอ้
ก็คืออย่างนี้ครับจะต้องเรียนสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงก็มักจะมีสูตินรีแพทย์ส่วนตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดเรามีปัญหานี้เนี่ยเราก็เดินตัวเองไปก่อนเลย เดินไปหาคุณหมอ แล้วก็คุยกับหมอว่ามันมีปัญหานิดนึงจะช่วย
หมอผู้หญิง
หมอผู้หญิงหมอผู้ชายก็ได้แต่ถ้าเกิด
หมออะไรก็ได้ หมอสู
เอาหมอส่วนตัวกับเรา
เราต้องมองจังหวะหน่อยเพราะบางทีถ้าเกิดไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอเขาไม่เล่นด้วย <laughs> นะ
นั่นน่ะหมอบางคนหมอสูแต่เขาก็ไม่ได้ปรึกษา
เป็นจริงจังด้วย
นะ
นะเขาไม่ได้ปรึกษา
ก็คือหมอสูจะมี3ประเภทประเภทหนึ่งไม่เล่นด้วยแถมว่าเรา
อ๋อ
อันที่2ประเภทไม่เล่นด้วยแต่หาคนให้
มีเหมือน
ประเภทที่ 3
อืม
กัน
ช่วยดูให้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นประเภทแรกเราดูแล้วพูดแล้วท่าทางไม่ดีเราก็หลบๆฉากๆออกมาแล้วทำไงครับไปถามพยาบาลข้างหน้า
ค่ะ อ๋อ
ว่านี่มีปัญหาเรื่องนี้มีคุณหมอคนไหนจะแนะนำไหมนะครับคือโดยปกติแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยก็ตอบไปเลยเขาจะมีหมอซึ่งช่วยเรื่องนี้อยู่แล้ว
ที่ท็อปบอกว่าหรือลดความต้องการทางเพศให้สามี
นะฮะ
มันลดได้ด้วยเหรอ
อ๋ออย่างนี้นะ มีวันหนึ่งมีพยาบาลผมพยาบาลหัวหน้าตึกเลยเดินมาคุณหมอเนี่ยเหนื่อยใช่ไหมเนี่ยช่วยอาจารย์ทุกวันเลยกลับไปบ้านก็หมดแรงสามีก็จะปล้ำทุกวันเลยผมบอกครับก็เขารักนี่แต่หนูไม่ไหวแล้วเนี่ย
ค่ะ
สวยด้วยใช่ไหม
มี ผวยได้มีอะไรให้เขาลดบ้างไหมนะผมก็บอกมันก็มี
ทำไงฮะ
ยาคุมบางชนิดนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปฉีดให้ผู้ชายซะมันก็อาจจะมันเป็นโปรเจสเตอโรนนะเอาโปร้เจสเตอโรนให้ผู้ชายซะเขาอาจจะดีบอกเนี่ยฉีดบำรุงนะแกก็เอาค่ะเขาหมอโอเคแล้วแกก็ไปบอกสามีสามีก็ฉีดบำรุงนะเดือนต่อมาภรรยาก็เดินมาหมอดีจังเลยลดไปเยอะแล้วผมบอกโอเคแล้วเดือนนี้หนูฉีดต่อได้ไหมได้มันไม่มีอันตรายอะไรหรอกนะอันนี้
โอ ไม่มีอันตรายอ๋อให้ลด
แต่ถามหมอก่อนนะอย่าไปฉีดเองนะครับนะพอเดือนที่3วิ่งตะลึงอาจารย์ มียาแก้ไหมเนี่ยตอนนี้ลดไปเยอะแล้วไม่ไหวแล้ว
ลดเกินไปแล้วนะ
เออ
เขาเรียกว่าต้นตอก็มาจากความรักนั่นเองนะคะถ้าเกิดเราละเลยเรื่องความรักไอ้เรื่องอื่นๆมันก็ถดถอยตามไปด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนายแพทย์พันศักดิ์สุกระเลิกนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชวิทยาที่มาให้ความรู้ความสนุกกับเรานะคะแต่คุณหมอยังไม่ไปไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังอยู่กับเราอีก1วันค่ะ
เออใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ นะมีเรื่องมากมายนะคะสำหรับแฟนๆที่มีปัญหาแบบคุณไหมที่ส่งอีเมลมาอยากให้เราสองคนช่วยนะคะทุกท่านนะคะที่มีปัญหาต่างๆก็ส่งมาได้ตามช่องทางของเราซึ่งเราก็นำมาออกอากาศกันนะคะมาคุยกันสำหรับท่านใดได้ออกอากาศเราก็มีเสื้อยืดสวยๆซุปเปอร์เมียมอบให้เหมือนอย่างคุณไหมวันนี้คุณไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเอาเราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับสถานที่สวยๆนะคะ
ค่ะ
ที่ทำให้เราทั้ง3คนได้มาแลกเปลี่ยนแนะนำเรื่องราวดีๆกันนั่นก็คือ
ใบไม้ร่าเริง
ร้านใบไม้ร่าเริงศรีนครินทร์นั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณไว้ด้วยนะคะวันนี้เรา 3คนลาไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาพบกับคุณหมอพันศักดิ์ใหม่นะคะพร้อมกัน3คนเลยนะคะแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายเรื่องมันๆของบรรดาเมียเพราะนี่คือรายการ
ค่ะ ซุปเปอร์เมีย
ซุปเปอร์เมียค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถึงแม้ว่าผู้ชายนะอายุมากเลยจนทั้งอวัยวะมันเนี่ยมันไม่มีกล้ามเนื้ออะไรแล้วนะเดี๋ยวนี้ใส่แกนได้
อ๋อ
อ๋อนั้นถ้าเกิดว่ามันเล็กอยู่ตลอดเวลามันเกิดพังผืดครับ
โอ้มันจะฟีบ
พอเกิดพังผืด
อ๋อ
ไปงั้นอ่ะ
ถึงเวลามันจะยืดมันไม่ยืด
มันจะไปยืดที่อื่นไหมฮะ
ผู้ชายเนี่ยเขาชอบให้ผู้หญิงแตะของเขาอยู่แล้วชวนไปอาบน้ำแล้วล้างเองไม่มีผู้ชายคนไหนไม่ให้ล้างเด็ดขาดผมการันตีได้มีแต่ตัวเองใจมันไม่ยอมทำ
อืม เป็นอาการออกัสซัมหรือถึงจุดสุดยอดทางเพศวันละ50ครั้ง
ทุกวันเลยเหรอ
ค่ะ
อุ้ย